สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปด้วยในรายการ
ยิปซีโอสิริกรนะ ติดต่อดูดวงกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งเก้าเก้าสองสองหกสี่ห้า
พบกับอาจารย์
ศูนย์เก้าสองห้าเก้าสองเก้าสองหกหนึ่งครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร ศูนย์แปดสี่เก้าสองหกหกหกห้าแปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะ เข้ามากันได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นครับสำหรับรายการดูดวงของเราในรอบนี้
ค่ะ
นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาดูแลรายการเหมือนเดิมนะ ผมอาจารย์ท็อปนะครับมาดูแลรายการเหมือนเดิมครับนะ กดแชร์ออกไป
สวัสดีนะคะอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ค่ะ
ผมอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมนะ เอามาครับกดแชร์ออกไปครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยคำถามครับ นะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถาม นะ ถามกันได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
อืม
สำหรับรายการในรอบนี้ของเรา นะ เข้ามาได้
อ่ะเดี๋ยวกดแชร์นะ
อืม เอาเข้ามากันได้นะครับดูที่คำว่าสด นะ ดูที่คำว่าสดนะครับนะถ้ามีคำว่าสดแปลว่าผมยังอยู่ นะ
ใครเข้ามาแล้วต้องการจะถามคำถามมีกติกาดังนี้ค่ะ หนึ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู สอง พิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
อืม กดแชร์ออกไปได้นะครับสำหรับใครนะครับนะที่ต้องการเปลี่ยนชื่อตั้งชื่อ
ค่ะ
นะติดต่อสอบถามได้โดยท่านอาจารย์โอท่านอาจารย์โอใช้วิชาคัมภีร์มหาสัตตเลขนะครับในการที่จะตั้งชื่อแล้วก็ดูดวงสำหรับใครที่ต้องการดูดวงเปิดร้านเปิดดวงเปิดกิจการ
ดูฤกษ์ค่ะ
นะ ดูฤกษ์นะแล้วก็
ฤกษ์ทุกชนิดไม่รับฤกษ์คลอดนะคะ กดแชร์แล้วครับ ไมค์การเงินครับ ไมล์การเงิน เหมือนก็มีคนช่วยเหลือนะคะ
มีคนช่วยเหลือครับ มีคนช่วยเหลือ
ถ้าเราเดือดร้อนเรื่องเงินอาจจะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินเราได้อะไรอย่างนี้นะ
อืม
หรือถ้าจะกู้เงินก็กู้ผ่าน สามวันนี้นะคะ
แล้วก็
ทำอะไรอ่ะ ก็ทำแล้วไง
เออ
พิมพ์อะไรอีกอ่ะ
ไม่เอาพิมพ์ไม่ได้
พิมพ์แล้ว
เออลืมไปอ่ะนะใครที่ต้องการเปลี่ยนชื่อ แล้วก็ให้ตั้งเลิกอ่ะมาติดต่อข้างหลังได้ เพราะว่ามันมีถาม แล้วก็ใครที่ต้องการแบบว่าในหนึ่งเดือนมีเลิกอะไรบ้าง บางคนเนี่ยต้องการเลิกที่จะเอาไปเปิดร้าน เปิดกิจการ บางคนต้องการเลิกที่จะเอาไปออกรถ
แชร์แล้วค่ะใครคนที่คุยอยู่ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเราคะ
เสน่หาลาเคะ
ราคะค่ะ
นะโดยท่านอาจารย์โอนะครับ ท่านอาจารย์โอเนี่ย
หลงอ่ะ หลงเลยอ่ะ หลง หลงมาก
อืม
หลงไหล
นะ ท่านอาจารย์โอเนี่ย
<coughs> ในตัวเรานะคะ
นะเป็นผู้รู้นะครับนะ กูรูนะ
อาจารย์ทอมเนี่ยแหละค่ะ
มาครับกดแชร์ออกไป
กี่แชร์
คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ขอบคุณครับ อ่ะ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
อืม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม โดยมีท่านอาจารย์โอ
อืม
มาดูแลรายการอยู่เหมือนเด
ค่ะค่ะ
ิ ม
วันนี้ดึกดึกมากเลย
ท่านอาจารย์โอ
วันนี้ทำเลทมาก ทำไม่ใช่ดึกมาก
ท่านเป็นอมาแล้วเนี่ยมาแล้ว
แชร์แล้วครับ โอ้แฟนเก่าเลิกไปแล้วทำไมวันนี้ ทำไมเขามองหน้าเราเขาคิดอะไรครับ
เขาพิจารณาครับนะเขาพิจารณาเราอยู่อ่ะดูไปต่อ
แชร์แปมโสด คุณต้องรู้สึกกับเราเกินพี่น้องแต่ไม่แสดงออกใช่ไหมคะ
มันคิดยังไงก็ได้อะคือเขาไม่ได้เขาคิดไม่มันไม่มีข้อห้ามอ่ะอืมนะไพ่มันบอกมันไม่มันเป็นความคิดที่ไม่มีข้อห้ามคุณ
เขาไม่ได้ซ่อนอะไรไว้ เขาก็ทำตรงๆอะนะใช่ไหม
ใช่
อืม
เมตตามหานิยมนะ
อะไร
โดยมีท่านอาจารย์โอนะมาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิมนะเข้ามากันได้ครับนะมา
ปวดฉี่จังเลย
เอาลุกไปเลยก็ได้จานโอ
หกนาทีต้องห้านาที
อืม มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามนะ ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามครับนะ กดแชร์ออกไปเซ นะ อืม แชร์แล้ว น้องความรักโสดเดี๋ยวดูให้นะน้องนะ แฟนเก่าครับไพ่บอกว่าไฟเก่าจะกลับมาผ่านไฟเก่า นะ เมตตามหานิยม นะ เข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น เอ่อแชร์แล้วช่วงนี้ทำอะไรก็ไม่สำเร็จต้องทำแบบไหนอันนี้ต้องมาดูด้านหลังครับเพราะดูใบเดียวมันไม่จบอะครับนะ นะถ้าจะเอาแบบง่ายๆก็คือต้อง สวดมนต์คาถาเงินล้านสัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาประยันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาพวนตุเมมหาพุทโยมหาราโภพวนตุเมมิเตภาหุหเตพุทธมาอาอุนโมพุทธายาเวรทิโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยมุทสัมมานีมามาพุทธสัสวาหุมสวัติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรนะหรือจะไอ้นี่ครับบูชาเหรียญเศรษฐีไปนะเหรียญเศรษฐี นะมันมีนะครับนะเหรียญเศรษฐีนี่ครับนะเหรียญเศรษฐี นี่เหรียญเศรษฐีนะติดต่อเช่าบูชาด้านหลังไมค์ได้ครับ นะชื่อก็ไม่ค่อยอยากจะบอกกันเป็นอะไรก็ไม่รู้ชื่ออะไรชื่อยุเออว่ากันไปแชร์แล้วน้ำความรักค่ะโสดไพ่บอกว่าระวังคนมีครอบครัวแล้วเข้ามานะอืม นะ นะแชร์แล้วน้ำความรักโสดระวังคนที่มีครอบครัวแล้วจะเข้ามาหาไพ่มันขึ้นอย่างนั้นนะ ให้ระมัดระวังกันด้วยนะคุณน้ำนะเออ นะ นะยุก้ายุนะบูชาเหรียญเหรียญนี่ได้นะเหรียญเศรษฐีได้นะถ้าแบบว่าทำอะไรไม่ดีเลยเนี่ยต้องใช้เหรียญเศรษฐีในการบูชาครับ ระวังคนมีครอบครัวนะนะคุณน้ำนะเพราะว่าไพ่มันขึ้นเป็นราชินีพระจันทร์มันมีโอกาสเจอเจอคนมีครอบครัวแล้วเข้ามาเยี่ยม เข้ามาหานะเข้ามาหลอกนะระวังให้ดี นะมาครับ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ผมเหลือเวลาอีกนาทีครึ่งเท่านั้นนะ อ่ะมา ติดต่อดูดวงกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริ หนึ่งห้า นะตามนี้ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์นะคะ
และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะเข้ามากันได้ครับนะสวัสดีครับคุณอารยาเข้ามาครับนะ
อารยาไกรสุรศรีสวัสดีค่ะอาจารย์
จะถามอะไรก็รีบถามครับเหลือเวลาอีก หนึ่งนาทีเท่านั้น นะ จะถามก็รีบถามนะอย่ารอให้ถึงสมัยหน้านะครับเดี๋ยวสมัยหน้ารายการอาจจะเปลี่ยนนะพอรายการเปลี่ยน
จะทำไรสดคนมีองค์ว่า
ทำสิ
โอ้
หรือยังไงล่ะก็ทำให้เสร็จไปเลยไหนๆทำแล้วอ่ะเออมานั่งรออะไรอ่ะนะโดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธาน ในการดูดวงทุกรอบ นะเอานะคุณอารยาอยากจะถามอะไรก็รีบถามเลยครับนะ จะถามก็รีบถามอย่ารอให้ถึงสมัยหน้านะ รู้สึกว่าไม่ถามคุณอารยาไม่ถามถามยังการเงิน
การเงินดีขึ้นไหม
เอามาครับ
เขาไม่คำว่าอ๋อ
ต้องหาต่อไปครับชีวิตคุณอารยายังต้อง ดิ้นรนค้นแค้นยังต้องทำงานหนักเหนื่อยสาหัสนะอ่ะเอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ก็ จบลงละหมดเวลาลงนะไปแล้วครับสวัสดีครับ